วัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็สิพามาเริ่มเฮ็ดเมนูง่ายๆเนาะจ้ะ ปลาอบวุ้นเส้น ก่อนอื่นก็สิแช่เห็ดหอมแห้งเฮาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เริ่มต้นกันเลย แช่วุ้นเส้นเฮาไว้ประมาณจัก 5 นาที พอมันนิ่มๆก็พอจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิมาปรุงเครื่องของเฮา ก็สิใส่น้ำลงไป น้ำตาลลงไป ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม แล้วก็สิใส่ซีอิ๊วดำหวานจ้ะ ใส่จักช้อนหนึ่งก็พอ เพราะเฮาใส่น้ำตาลไปแล้วเนาะ หลังจากนั้นก็สิใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย พอเพิ่มสีสันเนาะจ้ะ แล้วก็คนๆจักหน่อยให้มันเข้ากัน คนทุกอย่างให้เข้ากันดี แล้วก็สิมาเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา เราจะใส่น้ำมันงาลงไป คนจักหน่อยๆ แล้วก็สิเอาวุ้นเส้นที่เฮาแช่น้ำไว้เนาะจ้ะ เอามาแช่กับน้ำปรุงที่เฮาปรุงไว้เนาะ จากนั้นก็เติมน้ำมันลงไป ตั้งกระทะร้อน แล้วก็เติมน้ำมันมะกอกลงไป ผัดขิงบัดนี้ เอาขิงลงไปผัดเลยจ้ะ จากนั้นก็เติมกระเทียม เอากระเทียมลงไปผัดนำกัน ผัดจนหอมเลยจ้ะ ผัดจนมันส่งกลิ่นหอม แล้วก็ขอบมันสิออกน้ำตาลน้ำตาลจักหน่อยเนาะจ้ะ เนี่ย ได้ที่แล้วก็สิใส่เห็ดหอมลงไปผัดนำ เพิ่มความหอมไปอีกจ้ะ ผัดผัดผัดไปเรื่อยๆ จนทุกอย่างแบบออกเหลืองจักหน่อยจ้ะ หลังจากนั้นก็เติมเนื้อปลาเฮาลงไป ปลาหยังก็ได้จ้ะที่เฮามัก ใส่ไปเลยจ้ะ ก็สิเติมจัดระเบียบแหน่จักหน่อย หลังจากนั้นเนาะจ้ะ ก็สิใส่ก้านผักขึ้นฉ่ายฝรั่งเนาะจ้ะ อันนี้มันสิบ่ค่อยเละเนาะจ้ะ ใส่ไปเลย หลังจากนั้นก็เติมน้ำปรุงที่เฮาแช่วุ้นเส้นไว้เนาะจ้ะ เอาเติมให้มันท่วมเนื้อปลาไปเลยจ้ะ เอาเติมไปเลย ใส่ไปให้มันท่วมเนื้อปลา เฮาก็สิอบไว้ ให้เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อปลาเฮาเนาะ พอใส่จนเสร็จแล้ว แล้วเฮาก็สิปิดฝาอบไปจ้ะ จนกระทั่งอบไปจนเนื้อปลาเฮานิ่มแล้วจ้ะ หลังจากนั้นก็พอสุกได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาใส่วุ้นเส้นที่เฮาแช่น้ำไว้เนาะ แล้วก็สิปิดฝาอบต่อจ้ะ อบจนวุ้นเส้นเฮานิ่มเนาะ แล้วก็สิมากลับเอาวุ้นเส้นลงข้างล่างจ้ะ เอาเนื้อปลาเฮาขึ้นมาไว้ข้างบน เพื่อว่าให้วุ้นเส้นของเฮามันดูดน้ำนัวเนาะ ดูดน้ำเครื่องปรุงของเฮาเข้าในวุ้นเส้น เพื่อเพิ่มสีสันพร้อมจ้ะ หลังจากนั้นก็ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิมาใส่เนี่ย ยอดผักขึ้นฉ่ายเนาะจ้ะ ผักขึ้นฉ่ายฝรั่ง หลังจากนั้นก็เติมต้นหอมลงไปเพิ่มความหอมจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่มีขึ้นฉ่ายบ้านเฮาเนาะจ้ะ เฮาก็เอาใส่เครื่องปรุงไปเลย ก็ปิดฝาไปนิดนึง เปิดขึ้นมาก็เติมพริกไทยจ้ะ เติมพริกไทยเพิ่มความหอม พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ทีเนี้ยมากินข้าวนำกันจ้ะ กินอบวุ้นเส้นปลานำกัน มาเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆนำกันจ้า ขอบคุณที่มาติดตามรับชมเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า